สวัสดีครับ มีดชอดิเรกแพร่ครับ หรือว่ามีดอาจารย์ปู่ วันนี้ผมจะนำเสนอมีดบ้องครับ กับมีด เหน็บขนาดกลางครับ ใช้งานพอดีพอดี เริ่มแรกเอาจาก ด้ามไม้ก่อนนะครับ เล่มแรกเป็นมีดเหน็บด้ามไม้ใช้ขนาดกลางใช้งานได้สารพัดครับ ความกว้างของมีดก็สองนิ้วยาวสิบนิ้วคูณในหนาหกมิลครับ ด้ามไม้เนื้อแข็งครับ เล่มละเจ็ดร้อยบาทครับผมเล่มนี้นะ มีฝักท่อ พี วี ซี ด้วย เล่มที่สองก็กว้างสองนิ้วสองหุนครับยาวเก้านิ้วครึ่งครับสันหนาหกมิลครับ เล่มละเจ็ดร้อยเหมือนกันครับ เล่มที่สามก็เป็นด้ามไม้เหมือนกันครับ กว้างสองนิ้วยาวเก้านิ้วครึ่งครับหนาหกมิลครับ ราคาเจ็ดร้อยบาทครับ จับถนัดใช้งานได้เหมาะมือมากครับ เล่มที่สี่ ความกว้างสองนิ้วครึ่งยาวสิบนิ้วครึ่งครับ สันหนาแปดมิลครับ เล่มนี้ราคาจะขยับขึ้นมานิดนึงครับผม เล่มละแปดร้อยบาทครับ นี่ครับ ด้าม ไม้เนื้อแข็ง ต่อไปก็เป็นชุดด้ามบ้องต่อแล้วครับ มีดด้ามบ้อง มีดเหน็บควาน เล่มนี้ หนึ่งนิ้วห้าหุนครับความกว้างนะความยาวสิบนิ้วสองหุน สันหนาเจ็ดมิลครับ ด้ามบ้อง บ้องส่วนตัวบ้องยาวมากครับจับได้มิดเลย ราคาแปดร้อยบาทครับผม ทำมาจากเหล็กแหนบครับ ต่อไปก็เป็น มีดมงครับมงด้ามบ้องครับ นี่ครับ ความกว้างของมีดก็สองนิ้วยาวสิบนิ้วครึ่งครับสันหนาเจ็ดมิลครับ ราคาก็เจ็ดร้อยบาทครับผมเล่มนี้นะ เล่มต่อไปก็เป็นมีดควานช้างครับ ควานช้างนี่ความกว้างหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนครับยาวสิบสองนิ้วครับ สันหนาแปดมิลครับ เล่มนี้หนึ่งพันบาทครับ เล่มต่อไปขยับไซส์ขึ้นมาอีกครับ ยาวมากเลยครับความกว้างก็หนึ่งนิ้วเจ็ดหุนเหมือนกันครับแต่ความยาวสิบสามนิ้วครึ่งครับ สันหนาแปดมิลครับ ความยาวของบ้องก็ประมาณห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่งครับด้าม จับได้ถนัดมือมาก เล่มนี้ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผม ต่อไปก็เป็นขนาด มินิครับ มีดด้ามบ้องครับ พับปากบ้องเรียบร้อย เล่มนี้ความกว้างหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วสามหุนครับ ยาวหกนิ้วสองหุนสันหนาห้ามิลครับ เล่มละห้าร้อยบาทครับเล่มนี้นะ มีอีกเล่มหนึ่งครับ เล่มนี้ก็ไซส์มินิครับ ขนาดเล็ก สันหนาห้ามิล ความกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งความยาวหกนิ้ว ตัวบ้องยาว สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ตามเบอร์โทรเลยนะครับผมเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หกครับเบอร์เป็น ไอ ดี ไลน์ครับ แอดไลน์ได้เข้ามาเลยเลยนะครับผม ครับก็ขอบคุณมากครับที่ รับชม ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ